หลักฐานมัดตัวแน่นแล้วนะคะสำหรับร้อยโทที่ปฏิเสธมาโดยตลอดว่าเขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุฆาตกรรมผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคุณผู้ชม
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยตำรวจกว่า ห้าสิบ นายไปที่ห้องพักเลย
ครับ
ไปค้นเลยที่ห้องของร้อยโทคนนี้นะพบทรัพย์สินของแม่ค้าออนไลน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายรายการค่ะพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสภ.รัตนทิเบศร์เนี่ยคุณผู้ชมนำทีมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและปราบปรามพร้อมกับตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานกว่า ห้าสิบ นายเข้าไปที่ตรวจค้นในคอนโดที่บางกระสอที่นนทบุรีแล้วไปที่ห้องพักของร้อยโทชั้น
ค่ะ
สิบสอง ค่ะโดยมีแฟนสาวของร้อยโทและญาติของผู้เสียชีวิตรวมถึงรุ่นพี่ของร้อยโทร่วมกันเป็นสักขีพยานด้วยการตรวจค้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเจอทรัพย์สินนะคะสุดท้ายเจอทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตซ่อนตามจุดต่างๆในห้องสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงพระเลี่ยมทองอันนี้ถูกแยกจากกันแล้วก็เนี่ยเมื่อสักครู่เป็นตุ๊กตาใช่ไหมสร้อยคอทองคำเนี่ยมันใส่ไว้ในปากของตุ๊กตาของหน้าอกหุ่นยนต์ตัวนั้นน่ะแล้ววางอยู่บนหิ้งพระแล้วก็มีพระเลี่ยมทองกำไลข้อมือทองถูกห่อในผ้าขนหนูอยู่บนหัวเตียงและอีกหลักฐานชิ้นสำคัญโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตก็เจอในห้องเขา
อืมนี่แหละค่ะหลักฐานชัดเจนครบหมดเลยคุณผู้ชมคะแม้ว่าทางผู้ต้องหาเองจะยืนกรานปฏิเสธมาโดยตลอดนะคะทั้งผลตรวจลายนิ้วมือกับรอยเท้าในห้องของผู้เสียชีวิตก็ตรงกับผู้ต้องหาก็เลยพิสูจน์ได้ว่าร้อยโทนายนี้เนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าผู้ตายจริงๆเนื่องจากว่าหลักฐานบางอย่างมันชัดเจนค่ะและเนื่องจากว่าผู้ต้องหานั้นเขาเป็นทหารก็เลยถูกควบคุมตัวอยู่ที่ศาลทหารซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดส่งให้อัยการศาลทหารเป็นผู้พิจารณาและลงโทษตามกฎหมายด้วยข้อหาฆ่าชิงทรัพย์บุกรุกเคหสถานยามค่ำคืนซึ่งโทษสูงสุดเนี่ยถึงขั้นประหารชีวิตขณะที่ทางต้นสังกัดเองตอนนี้ก็ให้ทหารนายนี้ออกจากราชการไว้แล้วนะคะซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้ทั้งหมดวันนี้ช่วงบ่ายสองโมงสจีตีคดีจะมาขยายผลคดีนี้กันค่ะ
ครับเป็นคดีอุกฉกรรจ์จริงๆนะครับใครจะไปคิดล่ะครับห้องพักคอนโดของตัวเองแล้วก็มาอยู่ชั้นล่างๆด้วยอยู่ชั้นสิบ
ค่ะอืม
มีใครก็ไม่รู้เนี่ยโรยตัวลงมาเข้ามาทางระเบียงแต่หลายคนบอกว่าเวลาอยู่ห้องพักเองเนี่ยก็ควรต้องปิดประตูให้ดีบางทีเป็นประตูประตูกระจกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ระเบียงหลังห้องเพราะบางคนว่าอยู่ห้องสูงอยู่แล้วก็เปิดรับลมไปใครจะไปคิดแล้วว่าจะมีคนร้ายเข้ามาในห้องของเรา
ค่ะ อืม ทุกวันนี้ชะล่าใจไม่ได้เพราะฉะนั้นจะมีคำแนะนำนี่แหละติดตามสจีตีคดีทางออนไลน์บ่ายสองโมงวันนี้
ครับ
ค่ะ
ขายของหน่อย
นี่ครับติดตามกันได้นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ